ครับผมวันนี้พามาชมสมุนไพรพื้นบ้านนะครับที่ึ้น <c oughs> อยู่ทั่วไปนะครับเพราะว่ามีสรรพคุณเยอะมากนะครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมสมุนไพรนะครับตามมาดูนะครับว่าจะเป็นสมุนไพรอะไรครับผม วันนี้ตามมาดูสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับพามาชมนะครับครับเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับมีสรรพคุณมากมายนะครับอันนี้เขาเรียกว่าต้นสับเสือนะครับต้นสับเสือเป็นภาษากลางนะครับเป็นเป็นภาษากลางนะครับ ภาษาพื้นบ้านก็จะเรียกว่าต้นต้นยาวานะครับบ้านผมเรียกต้นยาวานะครับก็สรรพคุณนะครับสรรพคุณสรรพคุณมากมายนะครับช่วงนี้ดอกกําลังออกนะครับช่วงนี้ดอกกําลังออกสําหรับดอกนี้ก็จะมีสรรพคุณในด้านรักษาโรค หัวใจนะครับบำรุงหัวใจนะครับโดยนำดอกไปาตากแดดแห้งนะครับแล้วก็นำมาชงเป็นชาเดิมนะครับจะช่วยบำรุงหัวใจและก็รักษาโรคหัวใจนะครับส่วนใบนะครับส่วนใบใบก็เช่นกันนะครับก็นำไปตากแดดแห้งนะครับ ทำความสะอาดนะครับแล้วก็นำมาชงเป็นชาดื่มนะครับจะช่วยรักษาโรคนะครับจะช่วยรักษาโรคกดไหลย้อนนะครับช่วยกดไหลย้อนนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งตาเป็นบาดแผลสดๆก็ใช้ใบนะครับขยี้นะครับดีๆแล้วก็นำมาแปะมาโปะตรงบาดแผลนะครับก็จะช่วยให้แผลนั้น สนิทติดกันห้ามเลือดอได้ชนักนะครับใช้ห้ามเลือดนะครับช่วยให้แผลนั้นติดกันไบขึ้นนะครับหายไบขึ้นนะครับส่วนใบนะครับส่วนต้นรากนะครับกิ่งก้านนะครับก็จะนํามาหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนประมาณสักท่อนท่อนหนึ่งก็ยาวประมาณ1นนิ้วนะครับ ยาวประมาณหนึ่งนิ <cour ting> ้วมือนะครับแล้วก็หนึ่งกำมือนะครับมาหนึ่งกำมือมัดหนึ่งกำมือเอ่อหนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือนะครับมัดนะครับให้ได้หนึ่งกำมือเดียวนะครับแล้วก็นํามาต้มนะครับต้มรับประทานนะครับต้มรับประทาน ก็จะช่วยนะครับช่วยรักษาโรคไตเสื่อมนะครับรักษาโรคไตเสื่อมนะครับรักษาได้ทุกระยะนะครับตั้งแต่ระยะที่1ถึงระยะที่5นะครับแต่ต้มนะครับก็มีประสบการณ์จากคนที่นําไปใช้ไปทํารับประทานแล้วก็หายนะครับค่าไตาก็เป็นปกตินะครับโดยการ นำกิ่งก้านลากต้นนะครับไปตากแห้งแล้วก็นำมาต้มรับประทานนะครับต้มรับประทาน,นก็จะใช้ความยาวหนึ่งนิ้วมือนะครับแล้วก็มกัดหนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือเดียวนะครับแล้วก็นำไปต้มรับประทานนะครับนำไปต้มรับประทาน โรคไตเสื่อมไตวายเดืนหลังก็จะหายนะครับหายเป็นปกตินะครับคนที่เขาเคยรับประทานก็ทานอยู่ประมาณ3เดือนนะครับหลังจากตรวจมาแล้วก็รู้ผลว่าเป็นโรคไตแล้วก็ในระยะขั้นที่3นะครับก็ทําดื่มนะครับต้มดื่มนะครับภายใน3าเดือนแล้วกลับไปเจาะเลือดตรวจใหม่ก็ค่าไตาเป็นปกตินะครับค่าไตาเป็นปกติ ก็จะช่วยขับนิ้วนะครับขับปัสสาวะนะครับช่วยการทางานของไตให้ดีขึ้นนะครับฆ่าเชื้อโรคในในไตนะครับขับของเสียในไตนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับเด็กง่ายว่าเป็นยาล้างไตนะครับรักษาไตนะครับสําหรับต้นกิ่งก้านรากของอต้นสาบเสือนะครับ ก็นํามาบอกอกล่าวเล่าสู่กันฟังนะครับสําหรับสมุนไพรพื้นบ้านที่มีขึ้นอยู่ตามตัวทั่วไปนะครับก็ลองทําดูนะครับลองทําดูนะครับลองทําดูเป็นยารักษาโรคได้เป็นอย่างดีนะครับครับผมสําหรับคลิปนี้ก็ขอพูดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ